กันด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง
บูดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง
Tonnahm channel นะวันนี้เราก็เข้าวันพฤหัสกัน
วันดีคืนดีพี่แจ๊คเชฟคนอ่ะ
แล้วก็นี่ลูกเสือ
เขาก็แบบ
เราจะมาเข้าเกมนี้กันเลย
เขาก็เรียกหัวหน้าเชฟฮะเรียกแม่บงแม่บ้านเรียกมาหมดเลยมาประชุมกัน
ซุปเปอร์ซัส
เฮ้ยทำไมพวกคุณทำอะไรไม่สะอาดเลยเนี่ยมันเห็นไหมเนี่ยผลกระทบทางร้านเนี่ยมันแย่นะ
อันนี้นะใครอยากเล่น ก็พิมพ์ คำว่าซุปเปอร์ซัส
ทางเชฟก็การันตีว่า มันไม่มีเศษเล็บไม่มีเศษผมอาหารไม่ได้เหม็นแน่นอนยังเมนูปลาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาทำสะอาดอย่างดีเลย เพราะเชฟเนี่ยบางคนเนี่ยขนมาจากออสเตรเลียนะ
โอเคเราเข้ามาแล้ว
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง
บึ๊บ
ลูกค้า complain ในขณะที่พี่มนต์อยู่ร้าน
ปึ๊บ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 
พี่มนต์ก็เลยเรียกมาไหนดูใบ complain หน่อยว่าเขา complain เรื่องอะไร ปรากฏว่าเป็นเมนูปลาส่วนใหญ่จะเป็นเมนูปลา เขาก็ดมดมด้วยตัวเองเลยนะพี่แจ๊ค ก็ไม่เห็นเหม็น ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันผิดปกติ เขาก็เลย
ว้าว
ว่าลูกค้า ไม่ถูกปาก จนกระทั่งหลังๆเริ่มหนักครับพี่แจ๊ค ลูกค้า complain ว่าอาหาร
เกมบั๊ก
เอาอาหารเน่าไปเสิร์ฟให้เขา
เปล่า
เขาก็เลยเรียกกลับมา แล้วเขาก็ลองกินด้วยตัวเองเลยพี่แจ๊คปรากฏว่า
โอ้ยโอ้ย
มันก็ไม่ได้มีอะไร
โอ้โห เป็นบ้าเลยขนาดนี้
จนกระทั่งลูกค้าเนี่ย พี่แจ๊คผมเชื่ออย่างหนึ่งนะร้านข้าวนี้ไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของปากต่อปาก ลูกค้าเริ่มไปพูดกัน เมนูลูกค้ามาจากร้านร้านนี้ไม่สะอาดแล้ว
มาเลย
เริ่มสกปรกแล้ว ไม่ค่อยโอเคแล้วร้านไม่น่านั่ง บรรยากาศอึมครึมทั้งที่ร้านเขาเปิดไฟ เขาก็เลยโทรไปหาซินแสว่า
ไป วู้ฮู้
ซินแสก็ให้คำแนะนำว่าอะไรที่ทำไปแล้วเนี่ยเราทำใจนะ
เนาะ
ลูกเรือทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม เพราะฉันอยู่ที่นี่แล้ว
คนนี้ ก็
แล้วก็
สามารถคุยได้
จน
การบทมาเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนี้เท่านั้นนะคะ เพื่อ ติดตามคุยค่ะ อีกที ปวดฉี่ วันนี้ออเปอร์ แนะนำให้พวกเธอมาดูใน YouTube เขา พวกแกต้องมาดูใน YouTube เขา ไม่